โรงพยาบาลนครธนชูวิสัยทัศน์มุ่งสู่การยกระดับการรักษาโรคยากซับซ้อนพร้อมบริการ หก ศูนย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ยังคงเดินหน้าในการยกระดับการให้บริการที่ดีมีคุณภาพค่ะในการดูแลรักษาผู้ป่วยกันค่ะสำหรับโรงพยาบาลนครธนโดยล่าสุดค่ะโรงพยาบาลนครธนค่ะนำโดยรองศาสตราจารย์ยานเดชทองสีมาค่ะประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลนครธนได้จัดงานมหกรรมสุขภาพครั้งยิ่งใหญ่ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานยกระดับการรักษาบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ค่ะณเซ็นทรัลพระรามสองค่ะภายในงานค่ะมีการตรวจสุขภาพฟรีค่ะให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะพร้อมกันนี้ค่ะยังมีกิจกรรมด้านสุขภาพอีกมากมายรวมถึงการนำเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ทางการแพทย์ค่ะโดยภายในงานค่ะโรงพยาบาลนครธนค่ะยังได้มีการเผยถึงแผนการก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลค่ะที่มีศูนย์ทางการแพทย์เฉพาะทางค่ะและมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในหกศูนย์หลักค่ะไม่ว่าจะเป็นศูนย์สมองและระบบประสาทค่ะศูนย์หัวใจค่ะศูนย์ทางเดินอาหารและตับค่ะศูนย์กระดูกสันหลังค่ะศูนย์มะเร็งและศูนย์ทันตกรรมค่ะนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการชูกลยุทธ์หลักค่ะคือการยกระดับการรักษาสู่การแพทย์เฉพาะทางโรคยากซับซ้อนค่ะโดยมีทีมแพทย์พยาบาลตลอดจนนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะมาให้บริการไม่ว่าจะเป็น Biplane ดี เอส เอ ค่ะเครื่องเอ็กซเรย์สำหรับตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคหลอดเลือดชนิดสองระนาบค่ะนอกจากนี้โรงพยาบาลนครธนค่ะยังจะขยายกลุ่มคนไข้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะจีนและเมียนมาค่ะโดยคาดว่าจะมีสัดส่วนคนไข้ต่างชาติโตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้งบลงทุนในการปรับปรุงสถานที่ค่ะทั้งภายในและภายนอกโรงพยาบาลไปจนถึงระบบสารสนเทศค่ะอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทุ่มงบกว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะเพื่อขับเคลื่อนสู่การยกระดับการบริการรักษาสุขภาพแบบองค์รวมให้การรักษากลุ่มโรคยากซับซ้อนได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ได้ก็มีโอกาสชักชวนให้เซ็นทรัลมาสร้างเพื่อบริการประชาชนที่นี่เพราะฉะนั้น ในการทำโปรโมชั่นกิจกรรมของโรงพยาบาลซึ่งมีเรื่องของใหม่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับทุกปี เราจึงเห็นว่า อำนวยความสะดวกแก่ผู้คนจำนวนหลายหมื่นคนในแต่ละวันหรือเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นแสนที่นี่เป็นใหญ่มากก็เลยขอมาออกรายการสาระประโยชน์เป็นการสนทนาสุขภาพโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญปีละครั้งเพื่อเป็นการโปรโมท ผลิตภัณฑ์ชื่อเสียงแล้วก็ ความบันเทิงให้แก่ลูกค้าให้แก่ผู้มาช็อปมามามาจับจ่ายใช้สอยเป็นประจำทำมาหลายปีแล้วก็ได้รับ ผลตอบรับที่ดีมีคนสมัครเป็นสมาชิกมีคนรู้จักเรามากขึ้นวิวัฒนาการ มันมีตลอดเวลานะครับแล้วเราเป็นโรงพยาบาลเล็กอยู่ชานเมืองไปเรียนรู้จากโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะซึ่งเราก็โชคดีเราได้ได้เป็นพันธมิตรกับบำรุงราษฎร์หรืออาจารย์แพทย์ที่ช่วยเราอยู่แต่ว่าสอนหรือทำงานอยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเช่นจุฬา เช่นรามาธิบดีเช่นศรีนครินทร์เช่นต่างๆนานานะครับธรรมศาสตร์โรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างนี้ก็มีวิวัฒนาการมีทุนมีสาขาต่างๆที่ทันสมัยเราก็ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ ฟูมฟักให้มันอยู่ตัวแล้วก็ถึงเวลาควรก็ค่อยๆทยอยเปิดนะครับรีบเปิดนักโดยที่ไม่พร้อมมันก็จะแพง แพงค่าใช้จ่ายแพงเครื่องมือแล้วก็คนไม่มี คนดูแลรักษาเยียวยาไม่มีพอก็ก็จะพัฒนาเรื่อยแหละครับเพราะว่า เราเจตนารมณ์เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีที่ที่ยังจะขยายได้อีกศูนย์ที่ไม่ได้พูดถึงแต่ก็เราก็ทำได้ดีและยอดสูงมากก็คือ ศูนย์แม่และเด็ก นะฮะศูนย์สตรีนะฮะแล้วเด็กเล็กเด็กเล็กเนี่ยเราเรา เราอันดับหนึ่งในย่านนี้เลยเรามียอดคลอดเดือนหนึ่งต้องรวบรวมร้อยคนแล้วหมอเด็กเรายี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เป็นศูนย์ที่ที่เราทุ่มเทแล้วก็ติดลมบนนะครับเป็นที่รู้จักแต่ว่าบังเอิญ จำนวนประชากรเกิดขึ้นใหม่มันน้อยเราก็จะต้องทำอย่างอื่นที่มันอะไรที่มันอัปเดตแล้วมันลงทุนได้ทำได้พื้นที่มีเราทำทันทีนะครับเราทำทันทีอาจจะปรึกษาบำรุงราษฎร์ว่าจะจับมือกับเราจะแนะนำอะไรอีกก็ได้นะครับแล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นเราเป็นที่ พอใจแล้วก็ มาเป็นลูกค้าเรามากนะครับคือลูกค้าจีนคงจะทยอยดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าเรา เดินทางไปเยี่ยมบ่อยและตอนนี้ก็ไม่ได้มี เหตุปิดประเทศแล้วเราก็ไปมาได้พระท่านก็มาลูกค้าก็ส่งมาเรื่อยๆทางเราก็ไปทอดกฐินบ้างหรือว่าไปเยี่ยมเยียนบ้างเอาหมอไปคุยเรื่องสุขภาพรักษาโรคยากบ้าง เราอาจจะไปพูดเรื่องมะเร็งเราอาจจะไปพูดเรื่องนี่นี่นู่นนู่นนั่นนั่นพม่าจริงๆก็มีศักยภาพเดินทางไม่ไกล แล้วก็เรามีล่ามตลอดเวลา แล้วก็คุณภาพดีราคาไม่แพงมากเป็นที่ประทับใจของของพม่าด้วยนะครับเป็น percentage ของยอด ที่ประมาณการยอดขายเอาไว้นะครับถ้ามันมีอะไรจำเป็นจริงๆเนี่ยนะฮะเราก็คงจะดัดแปลงได้ก็ปรับปรุงได้บ้างนะครับตามวาระตามภาระที่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ถ้ามันมีฉุกเฉินถ้ามันมีกิจกรรมร่วมมือกับชุมชนในประเทศนั้นๆนี่นะครับหรือดูแล พระ สงฆ์ที่นำพามาเนี่ยนะก็ก็เป็นไปได้เราไม่ได้สตริกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะโรงพยาบาลเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับนครธนเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะครับชานเมืองที่มีอุดมการณ์ในการจัดตั้งขึ้นมานะครับและเป็นเจ้าของ พื้นที่ย่านนี้เยอะแล้วคุณแม่ก็บอกไว้ว่าอยากจะทำโรงพยาบาลดีๆสักอันหนึ่งไม่ต้องแพงมากขอให้อยู่ได้แล้วก็เป็นที่พึ่งพาของคนย่านนี้เราดูแลทุกคนเนี่ยเสมอเหมือนและพยายามปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่างที่คุณหมอวีรพันธ์ว่านะแทบจะไม่รู้เลยว่าหน้าตาหรือความสะอาดหรือว่าความสุภาพของเรานะฮะ